ดิฉันเป็นลูกหลานชาวพัทลุง ค่อนไปทางติดนคร เป็นเมืองแห่งมโนราและหนังตะลุง ใช้ชีวิตเติบโตมากับเสียงกลอง เสียงร้องของหนังตะลุงและมโนรา สมัยเด็กๆดิฉันเคยขอพ่อไปเรียนรำมโนรา เพราะรู้สึกชอบในท่วงท่าการร่ายรำและการแต่งกาย การขับขานบทกลอนออกมาด้วยสำเนียงที่น่าฟัง แต่พ่อสั่งห้ามเด็ดขาด ดิฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงห้าม เคยไปถามเหมือนกัน คำตอบที่ได้คือ มึงอย่าเป็นบ้าเออของพันนี้ มึงรับมาแล้ว วันไหนไปผิดครูขึ้นมา เขาได้เอามึงตายไม่ก็บ้าเสียและอย่าเที่ยวไปยุ่งตะ หาไออื่นเรียนตะนุย ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าพ่อกังวลเกินไปหรือเปล่า แค่คนจะอยากรำร้องมโนรา ต้องกลายเป็นบ้าหรือตายเลยหรอ แต่ก็ไม่อยากขัดใจพ่อ จนโตมาก็ได้ไปพบกับบุคคล บุคคลหนึ่งที่ตอบโจทย์สิ่งที่พ่อบอกได้พอดี ดิฉันจึงขอนำมาเล่าสู่กันฟัง ว่ามันดูลึกลับดีเหมือนกัน ช่วงตอนเรียนปีหนึ่ง ดิฉันขยันกลับบ้านทุกสัปดาห์ที่ป่าพยอม แต่ก็มีบางครั้ง ขออนุญาตพ่อไปนอนบ้านตากับยายที่ศรีบรรพต และครั้งนั้นก็เช่นกัน ดิฉันนั่งรถสองแถวไปลงที่สามแยกเขาปู่ ก่อนที่จะโทรให้ตามารับ ตาก็จะส่งหลานสาวอีกคนมารับ ก็เรียนอยู่แค่มัธยมศึกษาปีที่สาม นางจะดีใจมากที่ดิฉันไปที่บ้านตากับยาย เพราะดิฉันแต่งตัวสวยและมีของฝาก นางจะชอบขอถ่ายรูปคู่แล้วเอาไปลงเฟซอวดใครต่อใครว่า นางมีพี่สาวสวยบ้านของตากับยาย ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปลึก เป็นสวนยางและอยู่ติดเทือกเขาที่กั้นระหว่างพัทลุงกับตรัง อ๋อ ศรีบรรพต ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า อำเภอนี้มีดีที่ภูเขา และน่าจะเป็นอำเภอเดียวของจังหวัดเลยก็ว่าได้ที่ไม่มีเซเว่น แต่หากสำรวจจริงๆ อำเภอนี้มีถ้ำหลายถ้ำที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนัก แต่มีความกว้างใหญ่ตระการตาทีเดียว อำเภอนี้มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่วิวสวยใช้ได้ทีเดียว และมีน้ำตกเล็กๆชื่อน้ำตกเหรียงทอง ทางขึ้นค่อนข้างชันทีเดียว แต่ทางราดยางจนถึงตัวน้ำตกไปสะดวก เพราะความสงบที่มีค่อนข้างมาก ดิฉันเลยชอบมาที่บ้านยายในช่วงหลังช่วงหลัง ชอบเดินตามตาเข้าไปในสวนผลไม้ที่อยู่ติดกับภูเขา แรกๆก็ลำบากเหมือนกันเพราะดิฉันชอบนุ่งกางเกงขาสั้นแม้แต่ตอนเดินตามตาเข้าสวนผลไม้ก็ขาสั้นแบบนั้นตอนเข้าไปขาอ่อนขาวเข้าไปเลย แต่พอตอนกลับขาแดงออกมาและเต็มไปด้วยตุ่มผื่นจากการโดนยุงกัดดิฉันจะโดนยายดุทุกทีจนหลังๆก็มีตัวช่วยคือทาโลชั่นกันยุงก็กันได้เยอะ แต่ยายก็จะเตือนเตือนเสมอว่า อีนุ้ยเอ้ยเป็นสาวเป็นนางเดินเข้าป่าอย่าเที่ยวใส่กางเกงขาสั้นนักแรงเดี๋ยวคนอีฉุดเอาไปทำเมียเสียหั่นเดี๋ยวผีโปงผีป่าเขาอีว่าไปลบหลู่แล้วเคืองเรา คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่าแบบตายายแกจะกลัวและเคารพผีป่าผีดอยอย่างมากซึ่งดิฉันก็เชื่อในสิ่งที่ยายบอกเพราะตัวเองก็เป็นคนสัมผัสผีได้ อยากเห็นท่านเหมือนกันเจ้าป่าเจ้าเขาว่าท่านจะมีลักษณะยังไงเคยนั่งคิดเล่นๆนะว่าทำไมท่านผีเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้ำต่างๆชอบใส่ชุดไทย หรือชุดบ้านบ้านนี่มันยุคโปกระเหมือนครองนคราแล้วท่านน่าจะเปลี่ยนมาทรงสูทใส่แว่นดำดูบ้างก็น่าจะเท่ไม่หยอกหรือคงเพราะกลัวคนไม่กลัวละกระมัง ดิฉันนั้นชอบหยอกตาเล่นชอบแหย่แกด้วยคำถามกวนๆเสมอเพราะไม่อยากให้ตาทำหน้าขรึมจริงๆตาเป็นคนที่มีเค้าของหนุ่มหล่อในอดีต ถึงผมจะงอกผิวหนังจะย่นแล้วก็ยังมองออกดิฉันชอบไปแอบถามยายว่าสมัยหนุ่มๆตาหล่อไหมยายก็จะหัวเราะแล้วบอกเออก็หล่อนั่นแหละ แล้วทำไมตาต้องทำหน้าขรึมๆด้วยนะยายก็บอกว่าตาน่าจะชอบเก๊กขรึมเวลาดิฉันมาเท่านั้นแหละเวลาอยู่กันสองคนตาหน่ะก็รั่วรั่วใส่ยาย ยายบอกดิฉันว่าที่ตาทำเก๊กน่ะมันเป็นนิสัยของตามาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้วพะ พอเจอสาวสวยๆก็จะเก๊กนี่ก็คงกลัวหลานไม่ชอบไงเลยเก๊กหน้าขรึมยายบอกว่าตาหนักแกเหอะดิฉันมากพอดิฉันกลับไปแล้วก็จะเที่ยวคุยกับคนในหมู่บ้านอย่างยิ้มแย้มว่าหลานสาวมาหาอย่างนั้นอย่างนี้เพราะก็จะมีแต่คนยกยอตาว่าเออหลานสาวสวยดีเนาะคนนั้นอันนี้ยายเล่าให้ดิฉันฟังมาแบบนี้แหละ ที่บ้านตายายพอตกกลางคืนหลังกินข้าวกันเสร็จดิฉันก็จะชอบไปนั่งที่ระเบียงหน้าบ้านเพราะตาจะชอบไปนั่งสูบบุหรี่ตรงนั้น และดิฉันก็จะซักถามพูดคุยกับตาเรื่องผีผีสางสางอาถรรพ์อะไรต่างๆตาก็จะมีเรื่องเล่าอาถรรพ์บ้างโจรบุกปล้นสมัยก่อนบ้างผีต่างๆนานาที่ตาเคยพบเจอมาเล่าให้ฟังไม่มีเบื่อบางครั้งก็จะมียายมาช่วยเล่าเสริมไปอีกการได้นั่งมืดบนบนบ้าน ในบ้านป่าแล้วฟังคนเฒ่าคนแก่เล่าเรื่องผีสิ่งลี้ลับให้ฟังนี่มันได้อารมณ์จริงๆและถึงดิฉันจะเชื่อเรื่องพวกนี้มากๆเพราะเจอกับตัวบ่อยๆแต่ก็ชอบถามแบบกวนๆตาเล่นเช่นตาเล่าว่า เวลาเราจะเข้าป่าจะไปเอาพืชเอาสัตว์ในป่า เราต้องทำพิธีขอเบิกทางก่อน จะมีไก่ต้มดอกไม้ธูปเทียนหมากคำและเหล้าขาว ตาแล้วถ้าเราเอาสกอตวิสกี้หรือบรันดีวอสก้าอะไรพวกนี้ถวายแทนเราได้เปล่าท่านจะโปรดกว่าวิสกี้พื้นบ้านของเราไหม ตาก็จะอึ้งนิ่งคิดไปเหมือนกันเออก็น่าจะได้เหมือนกันนะท่านอาจจะโปรดก็ได้แต่ลำบากเราเพราะเหล้าพวกนั้นมันแพง นี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของชีวิตดิฉันเวลามาอยู่กับตาค่ะ อ่ะ คืนนั้นดิฉันมานั่งเล่นโทรศัพท์คนเดียวที่ระเบียงหน้าบ้านและบ้านของตายายจะเป็นบ้านแบบยกเสาสูงพอดิฉันนั่งตรงระเบียงก็จะมองออกไปเห็นเส้นทางเล็กๆที่ตัดผ่านหน้าบ้านเป็นถนนในหมู่บ้านที่คนละแวกนั้นใช้เดินทางแต่ที่นี่แค่สองทุ่มก็เงียบสงัดแล้วเพราะคนบ้านนอกจะนอนกันไวไม่ก็เก็บตัวไม่ออกมาเพ่นพ่านเหมือนในเมืองคือมันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองเลย ดิฉันก็นั่งคุยกับเพื่อนเพลินแบบแชทรัวๆตามประสาหญิงแป๊บเดียวก็เที่ยงคืนเลยบอกลาเพื่อนจะขอไปนอนแล้วเพราะคนอื่นนอนกันหมดแล้ว เราก็นั่งอยู่แบบมืดๆแบบนั้นแหละแต่พอเก็บโทรศัพท์แล้วจะเดินเข้าห้องก็มีเสียงลอยมาตามลมแบบ ตึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะ แล้วก็ตามด้วยเสียงขับร้องกลองมโนราแว่วมาทำนองแบบโหยหวนเหลือเกินจนดิฉันขนลุกขนพองมันเป็นการขับร้องกลองมโนราน่าจะเรียกว่า ร้องไปสะอื้นไปเป็นเสียงผู้ชายแว่วมายามดึกดิฉันเป็นคนขี้สงสัยอยู่แล้วก็เลยนั่งฟังต่อแบบเสียงตีทับตะโพนหรืออะไรไม่แน่ใจ มันดังตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะอยู่แบบนั้นสลับกับการขับร้องกลองมโนราและอารมณ์การร้องประมาณการขับร้องในงานศพยังไงไม่รู้ คือมันเป็นการร้องมโนราปนร้องไห้มากกว่า นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะใครที่ไหนกันมานั่งตีทับตีตะโพนและขับร้องกลองมโนราอยู่ดิฉันก็ไม่ลุกไปไหนนั่งฟังเสียงร้องกลางดึกอยู่แบบนั้น แล้วเสียงที่ว่าทำไมมันเริ่มรู้สึกว่าเหมือนมันจะเข้าใกล้เรามาเรื่อยๆยังไงไม่รู้ได้ดิฉันก็บ้านั่งฟังอยู่ไม่ลุกหนีอีกสักพักเสียงร้องหายไป ดิฉันก็ยังเงี่ยหูฟังแต่ก็เงียบสนิทเลยตัดสินใจอ่ะคงเลิกร้องแล้วมั้งดิฉันเลยจะไปนอนเสียที แต่พอลุกขึ้นยืนคุณพระหัวใจดิฉันหล่นวูบไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะตกใจ สายตาดิฉันมองฝ่าความมืดออกไปเห็นเงาร่างคนบนถนนในใจตอนนั้นคิดขึ้นมาทันทีว่าผี แต่ผีตนนี้ไม่ใช่เดินธรรมดาแบบคนทั่วไปแต่เดินไปรำโนราไปคือมีท่าดัดตัวหักหัวลงพื้นอะไรแบบนี้มาแบบจัดเต็มมาก ดิฉันก็ยืนมองนิ่งๆไปแบบนั้นดูท่าเขาจะไม่สนใจดิฉันด้วยเงาที่ว่าก็ยังค่อยๆรำมโนราพร้อมๆกับการก้าวไปข้างหน้าอยู่แบบนั้น จนผ่านหน้าบ้านดิฉันไปดิฉันก็ยืนขนลุกว่าโอ้ยยยะผีรำโนราให้แลเต็มๆเลยสงสัยพอร้องเสร็จก็ออกรำมาจนผ่านหน้าบ้านตายายดิฉันเลย พอตอนเช้าดิฉันก็เล่าเรื่องได้ยินผีตีทับตีตะโพนร้องกลอนโนราและมารำให้เห็นผ่านหน้าบ้านเราเมื่อคืนตาก็หัวเราะเฮ้อ ไม่ใช่ผีหรอกที่นุ้ยเห็นและได้ยินแรกคืน อะละไม่ใช่ผีพระรือระตากระเบิดเที่ยงคืนคนแต่ไหนอีบ้ามาร้องโนราตีกลองเดินออกมารำอยู่ไม่ใช่ผีแล้วไอไหระเหอ อ้ายนั้นรามันตาชินมันกลายเป็นคนบ้าไปเสียนานแล้วแต่ก่อนหน่ะมันก็คนดีคนดีนี้และยังชิงกันจีบยายแข่งกับตามาก่อนเลยสมัยก่อน แล้วไซแกได้บ้าเสียพ้นอ่ะ ก็มันไปผิดผีผิดครูหลบหลู่ดูหมิ่นโนราเข้าแลเขาถึงทำมันบ้าพ้นต้องมาชดใช้กรรมให้เขาทั้งที่ยังเป็นเป็นพันนี้ แล้วตาก็เริ่มเล่าว่าสมัยก่อนบ้านตาชินเป็นครอบครัวโนราคือนอกจากทำสวนผลไม้แล้วก็ไปรำโนราตามงานนี่แหละ การเดินทางสมัยก่อนก็เป็นจักรยานบ้านตาชินก็จะไปรำกันตอนนั้นตากับตาชินเนี่ยก็รุ่นรุ่นเดียวกันแต่ตาชินแก่กว่าตาสองปี คือที่บ้านตาชินเนี่ยก็ฝึกโนราให้ตาชินตาชินก็ทำได้และร้องดีด้วยแต่ต่อมาตาชินไปชอบสาวคนหนึ่งแถวบ้านโพรงงู สาวคนนั้นก็เป็นเพื่อนกันกับยายดิฉันนี่แหละแต่ ตอนนั้นตาชินปั่นจักรยานไปจีบสาวพร้อมพร้อมตาที่โพรงงูตอนแรกก็แข่งกันจีบยายทั้งสองคนแต่ยายชอบนิสัยตามากกว่าเพราะตาไม่ขี้อวด จนตาได้ยายเป็นเมียตาชินเลยหันไปจีบเพื่อนของยายที่สวยไม่แพ้กันแทนแต่ตาชินนั้นแกเที่ยวจีบเพื่อนยายเท่าไหร่ก็จีบไม่ติด เพราะสาวคนนั้นไม่ชอบผู้ชายรำโนราตาชินพอรู้แกก็ไม่เอาแล้วโนราขอที่บ้านขอเลิกรำที่บ้านทัดทานแกก็ไม่ยอมฟัง ด้วยความที่อยากได้สาวคนนี้มาเป็นเมียให้ได้แกยอมเลิกยอมตัดสิ่งที่ครอบครัวทำมาหากินเลยตาชินแกก็หันไปเป็นคนตีทับตีตะโพนแทน เพราะยังต้องทำมาหากิน ทีนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นกับสาวคนนั้น ตาบอก ทีแรกก็คิดว่าตาชิ่นจะสมหวังแล้ว เพราะเห็นช่วงนั้นเพื่อนของยายคนนั้นยอมไปไหนมาไหนกับชิ่น แต่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเข้าจู่ๆมีคนมาแต่เมืองลุงมาสู่ขอ แล้วสาวเพื่อนยายก็ตอบตกลง ตาชิ่นพอรู้แกก็ร้องไห้ไม่ทำอะไรเลยทีนี้ เที่ยวเดินไปตรงนั้นตรงนี้ เอาแต่ร้องไห้ รำพันเป็นกลอนโนราหน้ารันทดนักหนากับคนที่ผ่านมาเจอ เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กโนรา สากลัวเธอไม่สนใจ เราเด็กบ้านคงคงไม่สาไหรไม่ถูกใจเหมือนเด็กเมืองลุงในหลาดพอเสียใจจนหายแล้ว ตาชิ่นแกก็เคืองว่าที่แกไม่ได้กับสาวคนนั้น เพราะสาวเกลียดที่ครอบครัวแกเป็นโนรา ไอ้ชิ่นมันบ้า พอไม่ได้สาว มันกล่าวโทษว่าเพราะโนราทำให้มันไม่ได้เมีย แล้วแกทำไงล่ะตา ตอนแรกมันก็ไม่ทำไร ก็ยังไปตีกลองตีตะโพนหากินกับทางโนราเป็นรายได้เสริมอยู่ แต่พอพ่อแม่มันตายหมด ศพพึ่งเผาเลย ข้าวของทุกอย่างเป็นของมันหมด มันก็ประกาศยุบคณะโนราแบบบ้านใครบ้านมัน แล้วเหมือนมันแค้นมานาน มันก็เอาผู้ชุดโนราเทิดและข้าวของที่เกี่ยวกับโนราทั้งเพ เผามั่งที่เผาไม่ได้ มันก็เอาไปโยนลงคลองหมด เหลือไว้แต่ตะโพนที่มันตีประจำลูกหนึ่งเท่านั้นและ พอมันทำพันนั้นได้ไม่ถึงสามวัน ก็มีคนเห็นมัน อุ้มตะโพนได้ลูกหนึ่ง เที่ยววิ่งร้องลั่นไปตามสวนยางว่ากลัวแล้วอย่าทำกู แกเคยบอกไหมตาว่าแกเจออะไร สาวว่าของพวกโนราครูแรงจะตาย ตาบอกว่าช่วงแรกช่วงแรกที่ตาชิ่นยังพอพูดกันรู้เรื่องอยู่ ก็มีคนไปเยี่ยมที่บ้านไปสอบถามกัน ตาชิ่นแกก็บอกว่า มีเงาดำเงาดำสวมชุดโนรามายืนล้อมบ้านแกทุกคืน มาร้องกลอนโนราเสียงเหมือนผีเป็นตระงมรอบบ้านมากันเต็มไปหมด แกก็เอาแต่นอนพนมมือร้องไห้ตัวสั่นอยู่บนบ้าน ทีนี้คนอื่นคนอื่นก็ไม่รู้จะช่วยแกยังไง เคยมีคนไปพาหมอผีมาช่วย หมอผีก็ไล่กลับบอกกรรมของมัน กูช่วยไม่ได้ ผีนั้นกูสู้ไม่ได้ แล้วตาชิ่นก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ แกยังกรีดยางขายได้อยู่นะ แต่พอเป็นหนักเข้าก็อย่างที่ดิฉันเห็น คือแกจะร้องโนราตอนดึกตอนดึกตีโพน แล้วก็ออกมาเดินรำไปตามถนน พอสุดทางแกก็รำกลับไปถึงบ้าน ตาบอกว่ามันเป็นโรคกรรม อาถรรพ์จากการลบหลู่โนรา